มันเป็นเกมที่เก่าละเล่นแล้วรู้สึกอยากจะร้องไห้มากๆ ทั้งๆที่ตัวละครหรือภาพเนี่ย มันเหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่เสน่ห์ของมันเนี่ยเกาลัดประทับใจแบบไม่ลืมเลือนจริงๆค่ะ
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึงคอลัมน์ที่เกาลัดเคยเขียนเนาะ แล้วก็จะมาพูดถึงเกมคือ <laughs> จะมาพูดถึงเกมโปรดที่เกาลัดชอบมากที่สุดเกมหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Lost in the Rain ค่ะ เกาลัดขอใช้ชื่อตอนว่า ฝ่าสายฝนที่พร่างพรายด้วยความหมายแห่งรัก มันเป็นเกมที่เก่าละเล่นแล้วรู้สึกอยากจะร้องไห้มากๆ ทั้งๆที่ตัวละครหรือภาพเนี่ย มันเหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่เสน่ห์ของมันเนี่ยเกาลัดประทับใจแบบไม่ลืมเลือนจริงๆค่ะ ตอน ฝ่าสายฝนที่พร่างพรายด้วยความหมายแห่งรัก เกมที่เริ่มต้นและจบลงด้วยสายฝน ท่ามกลางเสียงฝนโปรยปราย เด็กชายผู้หนึ่งตื่นจากความฝัน เขามองออกไปยังนอกหน้าต่าง มองเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ล่องหนท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาไม่หยุด ทำให้เห็นรูปทรงของเธอได้ชัดเจน เขาวิ่งตามออกไป จนเมื่อตามเธอเข้าประตูสู่อีกภพหนึ่ง เขากลับพบว่าตัวเองนั้นล่องหนได้ ในความเงียบสงัด มีเพียงเสียงสายฝนที่โปรยปรายลงมา ตกกระทบลงบนตัวของเด็กชาย ทำให้มองเห็นรูปร่างของเขา เขาเป็นเพียงเด็กชายตัวเล็กๆ ที่ต้องการค้นหาคำตอบบนโลกใบนี้ เธอเป็นเพียงคนเดียวที่เขาจะต้องหาให้พบ เรื่องราวบนโลกแห่งสายฝนจึงเกิดขึ้นกับเขาและเธอ Lost in the Rain นะก็ให้อารมณ์ความเศร้าของคนที่อยู่ในความโดดเดี่ยวค่ะ ที่ยังคอยค้นหาความหวัง ในตัวเกมเนี่ยไม่มีแม้แต่กระทั่งชื่อของตัวละคร มีเพียงคำแทนเด็กชายกับเด็กหญิงค่ะ ซึ่งเด็กเนี่ยก็เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์เนาะ ในเรื่องเนี่ยเด็กหญิงก็จะต้องวิ่งหนีสัตว์ประหลาดต่างๆ ช่วงแรกๆเนี่ยเด็กชายเขาก็จะออกตามหาเด็กหญิงค่ะ ในเกมเนี่ยเราก็จะคอยพบกับความโรแมนติกอะเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆเจอ ท่ามกลางความโดดเดี่ยวของคนคนหนึ่งเนี่ย เมื่อเขาและเธอเนี่ยได้เจอกันท่ามกลางสายฝน มันก็ค่อยเริ่มเปลี่ยนเป็นความผูกพัน เด็กหญิงก็เริ่มมีเพื่อน มีคนที่คอยช่วยเหลือ คอยปกป้องในหลายๆฉาก เด็กชายก็พร้อมที่จะปกป้องและช่วยเหลือเด็กผู้หญิง ทั้งสองช่วยกันค้นหาคำตอบ จนเมื่อเด็กหญิงเริ่มพาเด็กชายเข้าไปสู่ในโลกของเธอ นั่นก็คือหมายถึงเธอเริ่มเปิดใจให้กับเด็กชาย เริ่มยอมรับในตัวของเด็กชาย เปรียบเสมือนความรัก เมื่อเด็กผู้ชายปกป้องผู้หญิง แสดงให้เห็นนั้นคือรักแท้ ส่วนเด็กผู้หญิง เมื่อปกป้องเด็กชายเพื่อให้เด็กชายคนนี้รอดจากโลกที่น่ากลัว เด็กหญิงยอมที่จะอยู่คนเดียวบนโลกนี้ นั่นคือการเสียสละ เป็นความรักในรูปแบบของผู้หญิงที่พร้อมจะเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิต เพื่อคนที่ตัวเองรัก เด็กหญิงกับเด็กชายจึงเปรียบเสมือนรูปแบบของความรักที่บริสุทธิ์หรือรักแท้ การฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆภายในเกม เปรียบเสมือนสิ่งที่ทั้งคู่ต้องฟันฝ่าออกไปค่ะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาก็จะคอยที่จะปกป้อง เป็นผู้นำให้กับผู้หญิง และผู้หญิงก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันและกัน ในตัวเกมเนี่ยสายฝนและสัตว์ประหลาดต่างๆ ก็จะเปรียบเสมือนการโหมกระหน่ำของอุปสรรค ซึ่งมันก็มีทั้งอุปสรรคที่หลีกเลี่ยงได้ และอุปสรรคที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเอง ในตัวเกมหลายๆฉากค่ะ ก็จะมีการโวยวาย โดยใช้การบรรยาย เหมือนเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็การหาเหตุผลที่เป็นไปไม่ได้ต่างๆ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรทำให้อะไรดีขึ้นนะคะนอกไปจากทั้งคู่เนี่ยจะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจกันและกันค่ะ แล้วก็ต้องเดินต่อไปนั่นเอง นี่คือรูปแบบนะคะที่เป็นรูปแบบของรักแท้นั่นเองนะคะ เมื่อคุณได้ลองเล่นเกมนี้นะ คุณจะเข้าใจถึงความโดดเดี่ยว และก็การค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยรักค่ะ เกมนี้มันไม่ได้มีบู๊ไม่มีต่อสู้นะ แต่มันมีศิลป์ทางใจที่งดงามอะค่ะ และเกมนี้ก็เริ่มต้น ที่แบบว่า คือมันเริ่มต้นที่สายฝน แล้วก็จบลงด้วยสายฝนนะ Lost in the Rain สำหรับใครเนี่ยที่ชอบแบบว่าเพลงนะ เพลงเขาเนี่ยก็เพราะมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปฟังดูนะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
プレイステーション。